สวัสดีจ้า มื้อนี้แม่ถุงทองสิพามาเบิ่งต้นไม้อยู่หน้าบ้านเนาะจ้า มื้อนี้บ่ได้พาเบิ่งพวกผักสวนครัว สิมาเบิ่งเป็นพวกไม้ประดับ ไม้ดอกไม้ประดับเนาะจ้า อันนี้ต้นหม่อนหรือมัลเบอรี่เด้อจ้า เพิ่งได้มา ก็สิเอาไว้ถ้าให้กิ่งข้างบนเขาแก่แล้วสิได้ตัดกิ่งไปชำจ้า นี่ดอกคุณนายตื่นสาย ดอกคุณนายตื่นสายหลายๆ เอาลงดิน บัดนี้ถุงทองไปนั่งหลายก็เลยเอาขึ้นมาใส่กระถางไว้ นี่จ้ะ เบิ่งมีหลายอย่าง อันนี้ต้นขาม ต้นชวนชม หลายอย่างจ้ะ มีพวกตะบองเพชรนำเด้อจ้ะ อันนี้เป็นม้าเวียน อันนี้ก็เป็นไมยราบที่เขาลวดไว้ อันนี้เป็นต้นช้อนทอง แล้วตอนี้ก็เป็นตอชวนชม ตัดข้างบนไปเฮ็ดรากตะขาบแล้วจ้ะ ไอ้นี่ต้นมะขามเขาลวดไว้ถ้าเฮ็ดบอนไซ รอลุ้นว่าสิเป็นให้บ่ นี่จ้ะ กิ่งใบไอ้หม่อนนี่ หม่องนี้นี่ รอให้เขาแก่แล้วสิได้ตัดไปชำ เบิ่งเด้อจ้ะ อันนี้ต้นเข็มก็ชำไว้ รอให้เขาออกฮาก เบิ่งไมยราบ ไมยราบก็ยังบ่ฮู้ว่าสิดัดทรงใดเด้อจ้ะ ยังทันคิดออกอยู่ว่าสิดัดทรงใด เดี๋ยวเอาไว้แบบนี้ไปก่อน ปลูกไว้หลายๆ นี่ พวกช้อนเงินช้อนทอง พวกไอ้ใบหม่อนหรือไอ้นี่ก็เดี๋ยวสิแยกกระถางอยู่จ้ะนี่ รอไปซื้อกระถางมาก่อน ไอ้นี่เป็นม้าเวียน ไอ้นี่เป็นยอดของชวนชมที่ตัดออกจากตอที่ให้เห็นไปเมื่อกี้นี่จ้ะ ลองเบิ่งว่าสิเฮ็ดเป็นรากตะขาบ เขาสิออกรากให้บ่ นี่จ้ะ ตอนี่ อันนี้รอให้เขาแตกขึ้นมาก็สิตัดแต่งเบิ่งสิเฮ็ดได้คือความคิดบ่จ้ะ บักขามคือกัน เบิ่งเขาสิแตกยอดแตกนี่ออกมาให้บ่ หรือสิตายก็บ่จักดอก <laughs> มันต้องรอลุ้นไปนำกัน แม่ถุงทองก็ปลูกไว้หลายๆ นี่ต้นเข็มนี่ชำไว้ ถ้าออกฮากมาก็สิเอาลงกระถาง ก็สิเฮ็ดเป็น ลองเฮ็ดเป็นบอนไซเข็มเบิ่งเด้อจ้ะ มันสิเป็นบ่ดอก แต่เห็นเขาเฮ็ดก็เลยอยากลอง คนเฮาบ่ลองก็บ่ฮู้เนาะจ้ะ นี่ตะบองเพชรก็พอมีอยู่จ้ะนี่ หลายอยู่ บ่ทันได้ซื้อกระถางมาแยก รอมีมื้อใดว่างๆ ก่อนสิไปตลาดไปซื้อกระถางกับดินมาแยกเพิ่นออกจากกัน ไอ้ยิมโนแม่ลูกดกหม่องนี้ก็น่ะ เห็นบ่จ้ะ ต้นกระถางข้างในพุ้น บ่แม่นดาวล้อมเดือนเด้อจ้ะ ไอ้นี่ดาวล้อมเดือน ไอ้นี่กระบองทอง นั่นจ้ะ ไอ้เห็นแวบๆ นั่นน่ะ ไอ้ยิมโนลูกดกนั่น สิมาแยกเพิ่นออก ลูกเพิ่นออกหลายๆ ต้นข้างในพุ้นก็สิมาแยกออกคือกัน เดี๋ยวรอมื้อใดว่างได้ไปตลาดไปหาซื้อกระถางก่อนจ้ะ คลิปนี้ก็พามาเบิ่งไม้ดอกไม้ประดับที่ปลูกไว้หน้าบ้านเนาะจ้ะ นอกเหนือจากไอ้พวกผักสวนครัวเนาะจ้ะ จั่งใดก็ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นะเด้อจ้า เพราะเป็นกำลังใจให้แม่ถุงทองได้ทำคลิปต่อๆไปเด้อจ้า คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้เนาะจ้า สวัสดีจ้า